กำจับแบแบ ตกขวาไม่ทำอ่ะตายมาทิ้งไปยกหัวด้วย ตายมาทิ้งทิ้งยกหัวด้วย ไต่ลงมาขอบสระจับขอบสระชึบ เหยียดขาชึบ น้องนั่งให้ตรงน้องนั่งให้เต็มก้นลูกขยับขึ้นมา ชิดขาไปด้านหน้า แล้ว one two go. ไม่ทันแล้วเนี่ยนี่ขนาด